จิตเตนะนิยติโลโกแปลว่า โลก อันจิตย่อมนำไป สัตว์โลกนี้ดีชั่วทั่วทุกทิศ ก็เพราะจิตนำสั่งอย่ากังขา บาปและบุญหนุนนำกรรมนานา จิตมันพาวกวนตามกลไก ดีก็พาเพลิดเพลินเจริญผล ไม่ทุกข์ทนขัดข้องดูผ่องใส ชั่วก็พาหาทุกข์ไม่สุขใจ จิตเป็นใหญ่ยิ่งนักคอยผลักดัน พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูล อดีตเจ้าวาดวัดช่างมะกรูดและกวีจังหวัดระยองประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าชาดกเรื่องสำคัญซึ่งแสดงถึง ปัญญาบารมี ของพระพุทธเจ้าในอดีต ชาดกเรื่องนี้มีชื่อว่ามหาโพธิชาดกครับ เรื่องมีอยู่ว่าในอดีตกาลณแว่นแคว้นกาสี ยังมีบุตรของพราหมณ์มหาศาลคือพราหมณ์ผู้มีฐานะ คือพราหมณ์นี่ก็มีทั้งรวยทั้งจนแล้วนะครับแต่ว่าพราหมณ์ตระกูลเนี่ยรวย อ่า มีชื่อว่ามหาโพธิกุมาร ได้ไปศึกษาวิชาการในสำนักตักกศิลา พอกลับมาก็ได้ครองเรือนตามประเพณี การเป็นฆราวาสผู้ครองเรือนนี้ถึงแม้ว่าบางขณะจะมีสุขแต่ก็ยังเจืออยู่ด้วยความทุกข์ไม่รู้ส่าง มหาโพธิกุมารได้เห็นความจริงอย่างนั้นก็เกิดความเบื่อหน่ายต่อการครองเรือน คิดที่จะออกบวชด้วยมองเห็นอานิสงส์ว่าเป็นทางปลอดโปร่งที่จะบำเพ็ญตนให้พ้นจากสุขจอมปลอมนั้นได้ ด้วยเหตุนี้มหาโพธิกุมารก็เลยตัดสินใจ ทิ้งบ้านไปบวชเป็นปริพาชกเป็นฤาษีชีไพรอยู่ในป่าหิมพานต์ พอถึงฤดูฝนก็ออกจากป่าหิมพานต์จาริกมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงกรุงพาราณสี เสร็จแล้วก็เข้าไปอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน พอวันรุ่งขึ้นก็เข้าไปเที่ยวภิกขาจารบิณฑบาตจนกระทั่งถึงประตูพระราชฐาน พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นก็เกิดความศรัทธา ในกิริยาอันสงบสง่าน่าเลื่อมใส ก็เลยมีรับสั่งให้นิมนต์ขึ้นไปบนปราสาท ก็ทรงปราศัยไต่ถามถึงความเป็นมา แล้วก็พระราชทานซึ่งโภชนาหารอันมีรสเลิศ แก่พระโพธิสัตว์ หลังจากที่พระโพธิสัตว์รับภัตตาหารแล้วก็ได้คำนึงว่า ขึ้นชื่อว่าราชตระกูลแล้วย่อมมีโทษมากใครหนอที่พอจะช่วยบำบัดภัยอันจะพึงบังเกิดมีแก่เราได้ ซึ่งก็พอดีก็เหลือบไปเห็นสุนัขตัวหนึ่งชื่อโกลยกะ ซึ่งเป็นสุนัขที่พระราชาทรงโปรดปรานมากก็เลยคิดที่จะผูกมิตรกับสุนัขนั้น วิธีผูกมิตรของท่านก็คือปั้นข้าวสุกขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วก็ชูขึ้น แสดงอาการว่าจะให้แก่สุนัขตัวนั้น พระราชาทรงทราบอาการอย่างนั้นก็ให้คนนำภาชนะมาใส่ข้าวนั้นแล้วส่งให้แก่สุนัขตามความต้องการของพระโพธิสัตว์ทันที การให้นั้นย่อมเป็นการผูกมิตรผูกจิตเอาไว้ได้โดยไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน สุนัขโกลยกะก็เหมือนกันเมื่อได้รับก้อนข้าวจากความเมตตาของพระโพธิสัตว์อย่างนั้น ก็ให้เกิดความรู้สึกรักใคร่ในพระโพธิสัตว์ขึ้นมาทันทีอ่าอันนี้แหละเขาเรียกว่าผลจากการให้ เมื่อพระโพธิสัตว์ฉันเสร็จแล้วพระราชาก็อาราธนาให้อยู่ในพระนคร โดยจัดสร้างบรรณศาลาถวายแล้วก็ให้พระโพธิสัตว์อยู่ที่ตรงนั้น ในครั้งนั้นยังมีอำมาตย์ห้าคนได้รับหน้าที่เป็นตุลาการพิพากษาคดีในศาล แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่โดยบริสุทธิ์ยุติธรรม เขาได้ร่วมใจกันรับสินบนแล้วก็ชำระคดีอย่างไม่เป็นธรรม เช่นคนที่ควรแพ้ก็กลับตัดสินให้ชนะ คนที่ชนะก็กลับตัดสินให้แพ้เป็นต้น อยู่มาวันหนึ่งมีบุรุษผู้หนึ่งแพ้คดีเพราะถูกโกง เห็นพระโพธิสัตว์เดินผ่านมาก็เดินเข้าไปแจ้งเหตุเรื่องที่ตัวถูกโกงนั้นให้ทราบ พระโพธิสัตว์ก็เกิดความสงสารเอ็นดู อ่า เสร็จแล้วก็เข้าไปสู่ศาลแล้วทำการวินิจฉัยคดีนั้นใหม่ โดยเที่ยงธรรมก็ทำให้คนทั้งหลายพากันดีใจแซ่ซ้องสาธุการขึ้นเป็นโกลาหล พระราชาได้ทรงสดับเสียงเซ็งแซ่อย่างนั้นก็ตรัสถามว่าไอ้เสียงเซ็งแซ่นั้นเป็นเสียงอะไร พอทรงทราบแล้ว พอพระโพธิสัตว์ฉันเสร็จแล้วก็ตรัสสอบถามอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้ทราบความจริงตามเสียงเล่าลือก็ตรัสว่า ต่อแต่นี้ไปขอให้พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดช่วยทำหน้าที่วินิจฉัยคดีด้วยเถอะ พระโพธิสัตว์ก็ถวายพระพรว่าอาตมาเป็นบรรพชิตมีกิจทางบัพพชา การที่จะมานั่งวินิจฉัยคดีนั้นไม่ใช่หน้าที่ของอาตมาพระราชาก็อ้อนวอน เออขอพระผู้เป็นเจ้าจงกรุณาแก่คนทั้งหลายด้วยเถอะครับ พระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องวินิจฉัยให้ตลอดวันก็ได้เพียงแต่แวะวินิจฉัยเวลาเช้าวันหนึ่งสามสี่คดี เวลาฉันแล้วก็รับไปวินิจฉัยที่อุทยานสักสามสี่คดีก็พอ เมื่อพระโพธิสัตว์ขัดคำอ้อนวอนไม่ได้ก็ยอมรับพระราชโองการนั้น นับตั้งแต่นั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้มารับหน้าที่วินิจฉัยคดีแล้วก็เป็นเหตุทำให้อำมาตย์ทั้งห้านั้นขาดรายได้ลงทุกวัน เนื่องจากไม่มีผู้มาติดสินบน อำมาตย์ทั้งห้าก็เลยรวมตัวปรึกษากันว่า นับตั้งแต่เจ้าปริพาชกนี่มาวินิจฉัยคดี พวกเราพากันขาดผลประโยชน์ลงทุกทีเพราะฉะนั้นควรที่พวกเราจะหาอุบายใส่ความ ให้พระราชาเห็นว่าปริพาชกผู้นี้เป็นศัตรู แล้วฆ่าเสียถึงจะเป็นการดี พอปรึกษากันอย่างนี้แล้วก็พากันไปกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาโพปริพาชกนั้นกำลังจะคิดร้ายต่อพระองค์นะพระพุทธเจ้าข้า พระราชาไม่ทรงเชื่อก็ตรัสตอบว่าโพธิปริพาชกนั้นเป็นผู้มีศีลมีปัญญา เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก ในเมื่ออำมาตย์ทั้งห้าเห็นว่าพระราชาไม่เชื่อก็ได้เสแสร้งออกอุบายว่า เวลาเนี่ยมหาโพธิปริพาชก ได้ทำให้ชาวเมืองอยู่ในเงื้อมมือของเขาหมดแล้ว ยังแต่พวกข้าพระพุทธเจ้าห้าคนนี้เท่านั้น ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อถ้อยคำของพวกข้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอให้ทอดพระเนตรบริวารของเขาในเวลาเช้าๆเถอะ พระองค์ก็จะทรงทราบได้ดี พระราชาก็ทรงมีความเห็นชอบด้วยกับการกราบทูลนี้ก็เลยเสด็จไปทอดพระเนตรที่หน้าต่าง เมื่อแลไปก็เห็นผู้คนมากมายตามไปคอยดูพระโพธิสัตว์วินิจฉัยคดี ก็ทรงเข้าใจว่าคนเหล่านั้นเป็นพรรคพวกของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งสิ้นจึงตรัสปรึกษากับอำมาตย์ทั้งห้าว่า เราจะทำยังไงดี พวกอำมาตย์ก็กราบทูลบอกว่าขอได้โปรดให้จับตัวเสียเถิดพระเจ้าค่ะโอ้ยจะให้จับเขาได้ยังไงในเมื่อเขาไม่มีความผิด ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้พระองค์ จงทรงงดการบำรุงเสียเขาก็จะหนีไปเอง พระราชาก็ทรงเห็นด้วย จึงได้มีรับสั่งให้งดการบำรุงไปทีละน้อย กล่าวคือในวันแรกให้นั่งบนอาสนะเปล่าก่อน พอพระโพธิสัตว์เห็นอาสนะเปล่าก็มีความรู้สึกว่าพระราชานี่ คลายความเลื่อมใส ลงจากตนแล้วเมื่อกลับไปถึงที่พักก็เลยคิดอยากจะหนีไปเสีย แต่ยั้งใจไว้ได้ว่าเราควรจะอยู่ดูเหตุการณ์ให้รู้แน่ซะก่อนแล้วค่อยไป พอรุ่งขึ้นวันที่สองก็ให้นั่งบนอาสนะเปล่าอีกมาถึงวันที่สาม เจ้าพนักงานก็ห้ามเสียไม่ให้เข้าไปในห้องใหญ่ให้พักอยู่ที่เชิงบันไดแล้วนำอาหารไปถวายตรงนั้น พอถึงวันที่สี่พวกเจ้าพนักงานก็ให้พักอยู่ที่ปราสาทชั้นล่างแล้วนำอาหารไปถวาย เมื่อพระโพธิสัตว์รับอาหารแล้วก็ได้นำไปฉันที่ราชอุทยานแล้วก็พักดูอยู่ ดูเหตุการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อพระราชาทรงเห็นว่าพระโพธิสัตว์ยังไม่หนีไปก็ตรัสถามอำมาตย์ทั้งห้าอีกว่าจะทำประการใดดี พวกอำมาตย์เหล่านั้นก็กราบทูลว่าเออการที่เขามาที่นี่ไม่ใช่เพราะเขาต้องการอาหาร แต่เขาต้องการเสวตฉัตรต่างหากเพราะถ้าเขาต้องการอาหารแล้วเขาคงจะต้องหนีไปซะตั้งแต่วันแรกแล้ว อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงต่อไปล่ะ พรุ่งนี้ขอพระองค์ได้ทรงรับสั่งให้ข้าปริพาชกตนนี้ซะเถอะพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาก็ทรงเห็นดีด้วยก็ส่งดาบให้แก่อำมาตย์คนละเล่มแล้วก็มีรับสั่งบอกว่าพรุ่งนี้พวกเจ้าจงพากันไปดักอยู่ที่ซอกประตู แล้วทำการตัดศีรษะของปริพาชกนั้นเสียจงสับให้ละเอียดแล้วเอาไปฝัง อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดรู้ได้ อำมาตย์ทั้งห้าก็รับพระราชโองการด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องที่จะได้กำจัดเสี้ยนหนามสำคัญของตน จากนั้นก็ได้กราบบังคมลากลับสู่ที่อยู่ของตัว ในคืนวันนั้นพระราชาทรงบรรทมรำลึกถึงความดีของพระโพธิสัตว์แล้วก็ทรงรู้สึกเสียพระทัย ในพระดำรัสที่ได้ตรัสสั่งให้ฆ่าก็รู้สึกไม่สบายพระทัยกระสับกระส่ายอยู่ไปมาไม่เป็นอันที่จะทรงบรรทม อ่านี่แหละนะที่โบราณเขาบอกว่าคนที่ถูกบาปเข้าเผาลน ถึงแม้จะอยู่ในปราสาทราชมณเฑียรก็ยังหาความสุขไม่ได้ ฝ่ายพระราชเทวีเมื่อทรงเห็นพระราชามีอาการกระสับกระส่ายอย่างนั้นก็ทูลถามว่าพระองค์เป็นอะไรไป พระราชาก็ทรงเล่าให้ฟังตามเหตุการณ์ที่มีมา พระนางเจ้าก็ทรงปลอบบอกว่าขอพระองค์อย่าได้ทรงเศร้าพระทัยไปเลย ขึ้นชื่อว่าศัตรูแล้วถึงจะเป็นลูกเต้าก็ต้องฆ่าเสียจึงจะควร เมื่อท้าวเธอได้สดับคำปลอบโยนอย่างนี้ก็ทรงบรรทมหลับไป ขณะนั้นโกลยกะซึ่งเป็นสุนัขตัวโปรดของพระราชาเมื่อได้ยินพระดำรัสของพระราชากับพระมเหสีโดยละเอียดถี่ถ้วนอย่างนั้น ก็ให้รู้สึกสงสารพระโพธิสัตว์ที่จะมาถูกฆ่าโดยหาความผิดไม่ได้ อีกทั้งยังนึกถึงความเมตตาของพระโพธิสัตว์ที่ครั้งหนึ่งได้เคยปั้นข้าวให้เป็นอาหารแก่ตน ด้วยเหตุนี้โกลยกะสุนัขกตัญญูก็ได้คิดว่า พรุ่งนี้เราจะต้องช่วยชีวิตท่านปริพาชกไว้ให้จงได้ พอรุ่งเช้าก็รีบลงมาจากปราสาทแล้วไปนอนพาดศีรษะอยู่ที่ธรณีประตูใหญ่ชั้นนอกคอยดูพระโพธิสัตว์อยู่ ฝ่ายพวกอำมาตย์ทั้งห้าก็ได้พากันถือดาบไปแอบอยู่ที่ซอกประตูตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อจะดักฆ่าพระโพธิสัตว์ พอพระโพธิสัตว์ออกจากพระราชอุทยานเข้าไปถึงประตูนั้นแล้วสุนัขก็อ้าปากแยกเขี้ยวเห่าซึ่งแต่ก่อนแต่ไรก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ พระโพธิสัตว์จึงรู้ได้ทันทีว่าอันตรายคงจะมีแก่เราเป็นแน่แท้จึงได้รีบกลับไปยังพระราชอุทยาน พอพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์กลับไปแล้ว ก็ทรงดำริว่าถ้าปริพาชกผู้นี้เป็นศัตรูเราจริง เมื่อกลับไปถึงพระราชอุทยานแล้วก็คงจะจัดการซ่องสุมไพร่พล แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นศัตรูก็คงจะเก็บเอาแต่บริขารหนีไปเท่านั้นเอง เมื่อทรงดำริอย่างนี้แล้วก็เสด็จสะกดรอยไป พอเห็นพระโพธิสัตว์เก็บเอาบริขารเตรียมออกจากบรรณศาลา ก็ประนมหัตถ์ขึ้นนมัสการตรัสถามว่า ข้าแต่ท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ท่านจะรีบร้อนถือบริขารหนีไปอย่างนี้นะท่านคิดจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ พระโพธิสัตว์ก็ตอบบอกว่าเออนับตั้งแต่อาตมาอยู่ในสำนักของมหาบพิตรมาถึงสิบสองปี อาตมาไม่เคยได้ยินเสียงสุนัขตัวโปรดของพระองค์คำรามใส่อาตมาเลย มาวันนี้สุนัขนั้นได้คำรามใส่อาตมาเพื่อให้อาตมาหนีไปอยู่เสียที่อื่น ทั้งนี้ก็เพราะว่ามหาบพิตรกับพระอัครมเหสีสิ้นศรัทธาต่ออาตมาแล้ว ตรัสสั่งให้อำมาตย์ทั้งห้าคอยฆ่าอาตมาอยู่ที่ประตูเพราะฉะนั้นอาตมาจึงต้องรีบหนีไปอยู่ที่อื่น แต่เรื่องนี้จะเท็จจริงประการใดขอมหาบพิตรได้โปรดชี้แจงแก่อาตมาด้วย พระราชาได้ทรงสดับคำกล่าวของพระโพธิสัตว์อย่างนั้นก็ทรงยอมสารภาพว่า เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงแล้วก็ตรัสขอขมาลาโทษแล้วก็นิมนต์ให้พักอยู่ในพระราชอุทยานต่อไป แต่พระโพธิสัตว์ก็ถวายพระพรตอบว่าเออธรรมดาบัณฑิต ย่อมมาอยู่ร่วมกับข้าศึกผู้สะเพร่าขอถวายพระพร ข้าวสุกที่มหาบพิตรพระราชทานแก่อาตมานั้น ในวันแรกก็ขาวดี แต่ในวันที่สองกลับเป็นของระคนสีต่างๆวันแรกพวกเจ้าพนักงานจัดให้อาตมานั่งบนพระที่นั่ง พอวันที่สองต้องเลื่อนออกมาที่เชิงบันไดพระที่นั่งวันที่สามต้องถูกไล่ออกจากพระราชวัง เป็นอันว่าอาตมาได้รับความกรุณาจากมหาบพิตรมาเพียงพอแล้วอาตมาจะขอลาไปแล้วเพราะเหตุว่าบุคคลไม่ควรคบคนผู้ไม่มีศรัทธา เปรียบเหมือนกับคนไปพบหนองที่ไม่มีน้ำแล้วจะมาขุดคุ้ยเอาโคลนเลนไปกินก็กินไม่ได้ บุคคลควรคบแต่คนที่เลื่อมใสควรนั่งใกล้คนที่เลื่อมใส เหมือนผู้ต้องการน้ำควรจะไปหาห้วงน้ำฉะนั้น มิตรทั้งหลายจะแตกจากกันด้วยเหตุสามประการคือคลุกคลีกันมากเกินไป ห่างเหินกันมากเกินไป ขอของรักกัน เพราะฉะนั้น ผู้ที่หวังจะเป็นมิตรกันตลอดอย่าได้ทำอย่างนี้ ส่วนอาตมาภาพนี้จะต้องขอทูลลามหาบพิตรไปแล้ว เมื่อพระราชาได้ทรงสดับอย่างนี้ก็ตรัสว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ในเมื่อพระผู้เป็นเจ้าไม่ประสงค์ที่จะทำตามคำอ้อนวอนของข้าพเจ้าแล้ว ในโอกาสข้างหน้าก็ขอให้พระผู้เป็นเจ้าได้กลับมาเยี่ยมข้าพเจ้าบ้าง ขอถวายพระพร ถ้าต่างคนต่างอยู่ชีวิตของมหาบพิตรและของอาตมาก็จะมีความสวัสดี ขอมหาบพิตรจงอย่าประมาทเลย ครั้นพระโพธิสัตว์กล่าวอย่างนี้แล้วก็ออกจากพระราชอุทยานจาริกไปตามลำดับจนกระทั่งถึงป่าหิมพานต์ เมื่อพักอยู่พอหายเหนื่อยแล้วก็ได้ออกจากป่าหิมพานต์ไปอาศัยอยู่ณตำบลหนึ่ง นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์หนีไปแล้วอำมาตย์ทั้งห้าก็ได้โอกาสกินสินบนกันตามสบาย แต่ถึงกระนั้นก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งพระมหาโพธิสัตว์ เกิดกลับมายังเมืองนี้อีกพวกตนก็จะแย่ก็เลยคิดหาทางป้องกันไม่ให้กลับมาได้ พวกอำมาตย์ก็คิดว่า พระมเหสีของพระราชาเท่านั้น ที่จะทำให้เขากลับมาได้อาจจะไปเรียกเขากลับมาอีก เพราะฉะนั้นพวกเราควรจะหาอุบายฆ่าพระมเหสีนั้นเสีย ครั้นคิดกันแล้วก็เลยเข้าไปทูลยุยงพระราชาหาว่า พระโพธิสัตว์กับพระมเหสีของพระองค์เนี่ยได้ส่งข่าวไปมาถึงกันอยู่เสมอ แต่พระราชาไม่ทรงเชื่ออำมาตย์ทั้งห้าคนก็ได้พยายามหาเรื่องยุยงอยู่เนืองๆจนในที่สุดก็เกิดหลงเชื่อเขาจนได้แล้วก็ได้รับสั่งให้ฆ่าพระมเหสีของพระองค์เองในที่สุด ขึ้นชื่อว่าปุถุชนลองถูกยุบ่อยๆเข้าคนโน้นพูดทีคนนี้พูดทีก็ทำเอาหวั่นไหวเอ็นเอียงไปได้เหมือนกัน เข้าหลักที่ว่า อันเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลักไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหวอันใจคนปนตัณหาไม่ว่าใครสิ่งทั้งหลายพ่ายฤทธิ์อนิจจัง การที่พระราชาทรงเชื่อคำยุยงของอมาตย์ทั้งห้าถึงขนาดให้มีบัญชา ฆ่าพระมเหสีของตนเองอย่างนี้ ได้เป็นเหตุทำให้พระราชโอรสทั้งสี่มีความโกรธแค้นเป็นกำลัง แล้วก็ได้ตั้งตนที่จะเป็นศัตรูต่อพระราชบิดา ข่าวเรื่องนี้แพร่สะพัดไปทั่วจนถึงหูของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็ดำริว่าเออนอกจากเราแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยให้พระราชกุมารทั้งสี่ให้อภัยแก่พระราชาได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะได้ช่วยชีวิตของพระราชาไว้เพราะอย่างน้อยครั้งหนึ่ง ก็ได้เคยมีอุปการะคุณแก่เราอีกทั้งยังเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้พระราชกุมารได้สร้างบาปกรรมอันหนักอีกด้วย ครั้นคิดอย่างนั้นแล้วก็มุ่งเดินทางสู่กรุงพาราณสี เมื่อไปถึงก็ได้เข้าไปหาพระราชกุมารทั้งสี่แล้วทูลตักเตือนว่า ขึ้นชื่อว่าปิตุฆาตการฆ่าบิดาเนี่ยเป็นกรรมที่ร้ายแรงไม่ควรทำเลย พวกท่านควรที่จะมีจิตคิดให้อภัยพระบิดา เพราะความผิดพลาดที่พระองค์ได้ทรงกระทำลงไปนั้นก็เป็นด้วยความหูเบาเชื่อคนเขลาที่มายุยงโดยแท้ การที่พระมารดาของพวกท่านต้องมาสิ้นพระชนม์ลงนั้นพวกท่านก็อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยเพราะธรรมดาสัตว์ที่เกิดมาแล้วที่จะไม่ตายเป็นไม่มี ครั้นทูลตักเตือนอย่างนี้แล้วก็ได้ไปสู่พระราชอุทยานภายในพระนครแล้วก็พักอยู่ที่นั่น ผู้ดูแลสวนก็ได้เห็นพระโพธิสัตว์มาสู่พระราชอุทยานอย่างนั้นก็นำความไปกราบบังคมทูลให้พระราชาได้ทรงทราบ เมื่อพระราชารู้ข่าวก็ให้รู้สึกโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง เสด็จไปหาพระโพธิสัตว์ทันที หลังจากที่ได้สนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้วพระโพธิสัตว์ก็ได้ทูลถามพระราชาว่า เออได้ข่าวว่ามหาบพิตรรับสั่งให้ฆ่าพระมเหสีจริงเหรอ พระราชาก็ตรัสรับสารภาพพร้อมกับได้ชี้แจงถึงสาเหตุว่าที่ทำไปอย่างนั้นก็เพราะเชื่อถ้อยคำของอำมาตย์ทั้งห้า พระโพธิสัตว์ก็ทูลเตือนสติพระราชาว่าเออมหาบพิตร อำมาตย์ทั้งห้านี้เป็นคนพาล แต่เข้าใจว่าเป็นบัณฑิตจึงมีแต่ทำบาปด้วยตนเองและชักนำผู้อื่นให้ทำบาปด้วย ทำให้ผู้อื่นพลอยได้รับทุกข์ร้อนไปด้วยขอถวายพระพร คนที่กล่าวว่าผลของความเพียรไม่มีก็ดี ติเตียนการงานของผู้อื่นชมแต่การงานของตัวก็ดีเหล่านี้จัดว่าเป็นคนพาลทั้งนั้น ถ้าผลของความเพียรไม่มีและกรรมดีกรรมชั่วไม่มีแล้วพระราชาก็จะไม่ทรงชุบเลี้ยงพวกช่างไม้และพวกข้าราชการอื่นๆนี่เป็นเพราะผลของความเพียรมีอยู่พระราชาจึงได้ทรงชุบเลี้ยงคนเหล่านั้นไว้ขอถวายพระพร ฝูงโคที่ข้ามแม่น้ำย่อมว่ายน้ำไปตามนายฝูง เมื่อนายฝูงว่ายไปคดก็คดตามว่ายไปตรงก็ตรงตามฉันใด เมื่อพระราชาไม่ยุติธรรมคนทั้งหลายก็ไม่ยุติธรรมตาม เมื่อพระราชายุติธรรมคนทั้งหลายก็ยุติธรรมตามบ้านเมืองก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ธรรมดาผู้เป็นพระราชาไม่ควรเบียดเบียนประชาชน ไม่ควรเบียดเบียนสมณพราหมณ์ไม่ควรฆ่าลูกฆ่าเมียควรประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่คนทั้งหลายเสมอไป ครั้นพระโพธิสัตว์กล่าวอย่างนี้แล้วก็ได้ทำให้พระราชากับพระราชโอรสทั้งสี่ได้เข้าอกเข้าใจกันเลิกที่จะตั้งตนเป็นศัตรูกัน หลังจากที่พระราชาได้ทรงสำนึกถึงความผิดของตนแล้วเช่นนี้ก็ทรงดำริว่า อำมาตย์ทั้งห้าคนนี้ขืนปล่อยไว้ก็จะต้องสร้างเรื่อง เดือดร้อนให้อีก ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงมีรับสั่ง จะให้ฆ่าอำมาตย์ทั้งห้านั้นเสีย แต่พระโพธิสัตว์ก็ได้คัดค้านไว้ พระองค์จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็จงตัดมือตัดเท้ามันเสีย พระโพธิสัตว์ก็คัดค้านไว้อีก นี่แหละคือน้ำใจของผู้ที่เป็นมหาบุรุษถึงแม้ว่าเขาจะเคยคิดร้ายเคยหาทางกลั่นแกล้งตัวเองมาอย่างไรก็ตาม ผู้ที่เป็นมหาบุรุษก็ย่อมให้อภัยได้ ดูอย่างพระพุทธองค์ขนาดพระเทวทัตคิดฆ่าพระองค์พระองค์ก็ยังมีจิตเมตตาไม่ได้ถือโทษเลย พระอานนท์ได้เคยทูลถามความรู้สึกที่มีต่อพระเทวทัตพระองค์ก็ตรัสตอบว่า เรามีเมตตาในราหุล ซึ่งเป็นบุตรของเราฉันใด เราก็มีใจเมตตาในเทวทัตผู้คิดประทุษร้ายเราฉันนั้น ในเมื่อสั่งให้ฆ่าก็ถูกคัดค้านสั่งให้ตัดมือตัดเท้าก็ถูกคัดค้าน พระราชาจึงได้ผ่อนโทษลงมาโดยให้โกนศีรษะของอำมาตย์ทั้งห้าแล้วใส่เครื่องจองจำให้นุ่งห่มผ้าเปียกตระเวนไปทั่วทุกถนนหลวงประจานแก่คนทั้งปวง เสร็จแล้วก็ให้เนรเทศเสียจากบ้านจากเมือง ฝ่ายพระโพธิสัตว์ได้พักอยู่ในที่นั้นสองสามวันแล้วก็ได้กลับไปสู่ป่าหิมพานต์ ทำฌานและอภิญญาให้เกิดขึ้นด้วยการเจริญพรหมวิหารในเวลาสิ้นอายุสังขารจึงได้ไปเกิดบนพรหมโลก ในตอนท้ายของชาดกเรื่องนี้ท่านได้สรุปเรื่องเอาไว้ว่า อำมาตย์ทั้งห้านั้นภายหลังได้กลับมาเกิดเป็นเจ้าลัทธิทั้งห้าในครั้งพุทธกาล อันได้แก่ปุรณกัสสปะมัคคลิโคสาละปกุฏฐกัจจายนะอชิตะเกตกัมพล นิคนนาตบุตร และสุนัขที่ได้มาช่วยชีวิตพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นภายหลังได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ส่วนมหาโพธิปริพาชกนั้นก็ได้กลับมาเกิดเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกเรื่องนี้ได้ชี้ให้เห็นคติข้อหนึ่งว่าทุกๆคนอย่าเป็นคนใจผลุนผลัน อย่าหลงเชื่อถ้อยคำผู้อื่นอย่างเดียวจงหัดเป็นคนพิจารณาให้ถี่ถ้วน แล้วจึงทำพูดคิดต่อภายหลัง จงทำตนให้เป็นคนใจหนักแน่น เมื่อได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว จงอย่าด่วนเชื่อถือให้เก็บมาคิดให้ละเอียดเสียก่อน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะเกิดเดือดร้อนต่อภายหลังเหมือนกับเรื่องของพระราชาที่ได้หลงฆ่าพระมเหสีเพราะเชื่อถือคำของอำมาตย์กาลีดังที่ได้แสดงมาแล้วนี้นั่นเองครับ